はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Goddess of Victory Nikke นะครับและในคลิปนี้ผมจะมาสรุปรายละเอียดอัปเดตต่างๆ ที่ได้มีการประกาศมาจากไลฟ์ฉลองครบรอบ 1.5 ปีนิเกะนั่นเองนะครับก็มาเริ่มจากอย่างแรกกันเลยนั่นก็คือตัวละครใหม่นั่นเองนะครับซึ่งการอัปเดตนี้จะมาในวันที่ 25 เมษายน 2024 นะครับเปิดมาตัวแรกก็จะเป็นตัวละคร Pilgrim นั่นก็คือคราวนั่นเองนะครับคราวจะอยู่ในทีมของไวซิต้า type ก็จะเป็น Defender เป็นสายแทงนะครับอาวุธปืนจะเป็น MG หรือปืน Machine Gun burst skill ก็จะเป็น burst ขั้นที่ 2 แล้วก็ธาตุก็จะเป็นธาตุเหล็กนะครับซึ่งนี่เป็นตัวละคร Pilgrim ระดับ SSR กันเลยนะซึ่งสำหรับ skill ของตัวคราวนะครับก็เริ่มจาก skill แรกนะครับจะเป็น skill ที่จะมี buff ตอนทำงานเมื่อเข้าสู่ช่วง full burst ก็คือจะเป็นการเพิ่มทั้งพลังโจมตี แล้วก็เพิ่มความเร็วในการ reload เพิ่มขึ้นให้กับเพื่อนที่มีการกด burst แล้วจะมีการเพิ่มพลังป้องกันและความเร็วการ reload ให้กับเพื่อนที่ไม่ได้กด burst นั่นเองนะครับก็คือเป็นการ buff ให้กับคนที่กด burst ส่วนใครไม่กด burst เนี่ยก็จะมีการ buff ในส่วนของพลังป้องกันเพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วก็ skill ที่ 2 จะเป็น skill ที่จะ buff เพิ่ม HP เมื่อทำการโจมตีครบตามที่กำหนดนั่นเองนะครับถ้าหากว่าทำการโจมตีครบปุ๊บก็มีการฟื้นเลือด แล้วถ้าหากว่าเลือดเราถึงขั้นสูงสุดก็คือเลือดเต็มแล้ว ก็จะมีการลบ status เนี่ยออกไป แล้วก็จะมีการได้รับ buff ที่เป็นอมตะชั่วคราวกันด้วยนะครับจัดว่าเจ๋งมาก แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นส่วนของ full burst ซึ่ง full burst อันนี้จะมีการ buff เพิ่มทั้งพลังโจมตี แล้วก็มีการสร้าง barrier ให้กับเพื่อนทุกคนในตี้กันด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เป็นสายแท้งก็จริง แต่ก็มีการ buff ทั้งการเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็พลังป้องกันให้กับเพื่อนเพื่อนทุกคนในปาร์ตี้กันเลยนะครับแล้วก็ถัดมาตัวที่ 2 นั้นก็จะเป็นตัวละคร SSR เหมือนกันกับคิโลนั่นเองนะครับ ซึ่งคิโลนั้นจะอยู่ในทีมของ h e a v y Gram จะเป็น type ที่เป็น Defender เป็นสายแท้งเหมือนกัน แล้วก็ยังมีอาวุธปืนเหมือนกับเมื่อกี้ได้ด้วย ก็คือปืน MG ปืน Machine Gun นั่นเองนะครับ ส่วน burst skill นั้นจะเป็น burst ในขั้นที่ 3 นะครับ แล้วก็ธาตุก็จะเป็นธาตุไฟนะครับ ส่วนของ skill นั้นเริ่มจาก skill แรกก็จะเป็น skill ที่จะมีความสามารถในการสร้าง barrier ให้กับตนเองเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ แล้วก็หากไม่มี barrier ตอนใช้ burst skill จะสร้าง barrier ให้กับตนเองกันด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมา skill ที่ 2 จะเป็น skill ที่เมื่อโจมตีปกติครบตามที่กำหนดตอนแบบมี barrier อยู่นั้น จะมีการฟื้น HP ตามจำนวน barrier ที่กำหนดนั่นเองนะครับ ต่อมาสุดท้ายก็จะเป็น burst skill สำหรับ burst skill จะมี 2 แบบนะครับ ก็คือแบบมี barrier กับไม่มี barrier ถ้าหากว่ามี barrier อยู่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดตามเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดของตัวน้องกิโลในขั้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าใช้งานตอนที่ไม่มี barrier จะมีการเพิ่มค่า Max HP ของตัวน้องคิโลเอนะครับที่จะเป็น skill คร่าวๆของตัวน้องคิโลที่ได้มีการประกาศมาอ๋อแล้วก็ตัวละครคิโลนั้นจะเป็นตัวละครที่อยู่ในบริษัทของมิสซิลิสนะครับไม่ใช่พิวกิมนะนี่ก็จะเป็น 2 ตัวละครใหม่ที่จะอัปเดตมาในวันที่ 25 เมษายน 2024 นี้นะครับโดยคราวนั้นเนี่ยจะอยู่ในตัวตู้กาชา ส่วนคิโลนั้นจะเป็นตัวละครที่ต้องเล่นอีเวนต์กิจกรรมฉลองครบรอบ 1.5 ปีถึงจะได้นางกันแบบฟรีๆกันเลยนั่นเองนะครับส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ skin กันบ้างนะครับซึ่งในวันนี้จะมี skin มาใหม่ถึง 3 skin กันเลย ก็เริ่มจาก skin แรกกับ skin รักครั้งที่ 2 ของ modernia นั่นเองนะครับก็อันนี้จะอยู่ในตัวกาชา skin นะก็คือต้องมีการเสียเงินสุ่มกาชาเพื่อที่จะหา skin ของตัวน้อง modernia มานะครับแล้วก็อีก 2 skin นั้นก็จะเป็น skin อัศวินขาวของสโนไวท์อันนี้จะเป็น skin ที่จะอยู่ใน event pass ของกิจกรรมฉลองครบรอบ 1.5 ปีในครั้งนี้ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Midnight Strawberry เป็น skin ของน้องดีเซลนั่นเองนะครับซึ่ง skin อันนี้จะอยู่ในตัว Mission Pass ของเดือนพฤษภาคม 2024 ก็สามารถทำการซื้อเรื่องของ pass เพื่อที่จะรับ skin ของทั้งสองคนนี้ไปกันได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นอัปเดตต่างๆ ที่จะมีขึ้นในวันที่ 25 เมษายนเหมือนกันนะครับ อย่างแรกก็คือตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ 1.5 ปีในครั้งนี้ ก็จะมีชื่อว่า Last Kingdom นะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่ก็จะมี map ให้เราสามารถเข้าไปเดินเล่นในตัวกิจกรรมในครั้งนี้กันได้ ถัดมาก็จะเป็นบอสตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือตัวบอส Indivilia นั่นเอง ก็เป็นตัวบอสที่เราก็เคยเห็นกันมากรณีในร่างของนิเกะกันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นร่างแบบเป็นบอสใหญ่กันบ้าง ซึ่งอันนี้เป็นบอสใหญ่ที่จะมีทั้งในตัวเนื้อเรื่อง แล้วก็จะเป็น solo raid ในครั้งต่อไปกันด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นมินิเกม ก็จะเป็นมินิเกมที่จะมีชื่อว่า For the King นะครับ เป็นมินิเกมที่จะออกแนวแบบเป็น Tower Defense ทำการสร้างป้อมแล้วก็ป้องกันศัตรูไม่ให้เข้ามาในฐานของเราประมาณนี้ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเนื้อเรื่องบทใหม่บทที่ 29 กับ 30 นะครับ ก็จะมีการต่อเนื้อเรื่องหลักของตัวเกมกันต่อไป จะเป็นยังไงก็สามารถติดตามในเรื่องบทนี้กันได้ ถัดมาก็จะเป็นด่านหน้าที่จะมีการเปลี่ยนธีมไปเป็นฉลองครบรอบ 1.5 ปี Anniversary นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการแจกของรางวัลต่างๆกันบ้าง ซึ่งในครั้งนี้จะมีการได้รับเรื่องของบัตรกาชาเนี่ยมากถึง 108 ครั้งกันเลยนะครับ โดยจะมีการแบ่งเป็นบัตรขั้นสูงหรือบัตรลุงเนี่ยจำนวน 55 ใบ ซึ่งก็ได้รับจากการที่ล็อกอินมาในวันที่ 4 พฤษภาก็คือจะเป็นวันที่เป็นการฉลองครบรอบ 1.5 ปีแบบพอดีนะครับ แล้วก็มีการได้รับจากเป็นของรางวัลจากทั้งตัวล็อกอินประจำวันล็อกอินตัวกิจกรรมเอ่ยมีจากมินิเกม แล้วก็ร้านค้าของตัวกิจกรรม Last Kingdom กันด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวบัตรรับสมัครทั่วไปหรือบัตรสีฟ้า จำนวน 30 ใบนะครับ ก็จะเป็นบัตรที่ได้รับจากการแจกจากกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็รับจากการแลกตัวแต้มในกิจกรรม Last Kingdom เหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นการได้รับสุ่มกาชาฟรีวันละ 1 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นตู้ของคราวนั่นเอง ซึ่งตู้คราวในครั้งนี้ก็มีการสุ่มฟรีวันละ 1 ครั้งจำนวน 21 วันก็คือ 20 ครั้งนั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้าทำการสุ่มแบบรายวันกันได้ แล้วก็จะแบบมีเพชร 600 เพชรเอยจะมีทั้งตัวละครใหม่กิโลหรือกิโลที่เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเลือกเป็นตัวละครกิโลหรือว่าจะเลือกเป็นน้องหนูไรที่เป็นตัวละครแจกจากเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีทั้งตัวกรอบอวตารที่ระลึก แล้วก็มีทั้งของตกแต่งโปรไฟล์ แล้วก็จะมีทั้งกระเป๋าที่เป็นการได้รับเรื่องของทรัพยากรเพิ่มเติมกันด้วยนี่ก็เป็นของรางวัลโดยรวมจากกิจกรรมฉลองครบรอบ 1.5 ปีในครั้งนี้นะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นอัปเดตกับกิจกรรมเล็กๆน้อยๆส่วนอื่นกันบ้าง อย่างแรกก็คือมีการเพิ่มฟีเจอร์การตกแต่งอันใหม่ให้กับหน้าโปรไฟล์ของเรานั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่มด่านใหม่ให้กับ sector ที่หายไปกับตัวหอคอยชนเผ่าที่จะมีการเพิ่มด่านใหม่เพิ่มเติมเข้ามา ต่อมาก็จะเป็นตัวกิจกรรม Full Birthday ที่ได้รับตัวของรางวัลเป็น 2 เท่า แล้วก็มีทั้งตัวแบบงานรายวันแบบพิเศษที่มีการเพิ่มเติมเข้ามากันด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการ reset skill เป็นช่วงอีเวนท์ที่เราจะสามารถทำการ reset skill ของนิเกะของเรากันได้ ก็อย่าลืมวางแผนในการ reset skill ในครั้งนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการเพิ่มอีเวนต์เนื้อเรื่องใหม่ Brand New Year ในตัวคลังเนื้อเรื่องนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ในช่วงปีใหม่เมื่อปีก่อนเนี่ยก็มาอยู่ในตัวคลังบันทึกเนื้อเรื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และนั่นก็เป็นรายละเอียดอัปเดตต่างๆ ที่จะมีขึ้นในวันที่ 25 เมษายน 2024 นี้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นการอัปเดตในอนาคตที่จะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคมเดือนต่อไปนั่นเองนะครับ อย่างแรกก็คือจะมีการอัปเดตตัวมินิเกม Mock เวอร์ชัน 2.0 นั่นเองนะครับ ก็คือตัวมินิเกม Memory of Goddess ซึ่งอันนี้จะมีการอัปเดตทั้งเรื่องของตัวละครตัวใหม่อย่าง Exia เข้ามา แล้วก็มีการปรับทั้งอาวุธเรื่องของเซตต่างๆเนี่ยกันในเวอร์ชัน 2.0 กันด้วย ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของอาโหมดใหม่ที่จะเป็นของสะสม แล้วก็สมบัติที่จะมีความสามารถในการเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนิเกะของเรานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นของใหม่ที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคม 2024 นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นการแจก CD Key แจกโค้ดของรางวัลนะครับ โดยจะมีทั้งหมด 3 โค้ดด้วยกัน เริ่มจากโค้ดแรกก็จะเป็นตัวเลขล้วนๆกันเลยนะครับ 240420533 ก็จะได้รับทั้งตัวเพชร 300 เพชร ชุดเติบโต 12 ชั่วโมง 1 อัน โมเดลวุฒอัลสตา50 อัน แล้วก็เลขประจำวัน 5 อันด้วยกันนะครับ โค้ดถัดมาก็จะเป็น One and Half Anniversary นั่นเองนะครับ ก็ได้รับเพชร 300 เครื่องขยายการ sync 1 อัน แล้วก็กล่องเลือกคู่มือรหัสอีก 50 อันด้วยกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวโค้ด B Wish Commander นั่นเองนะครับ เป็นโค้ดที่เราจะรับบัตรรับสมัครทั่วไปจำนวน 10 ใบด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นโค้ดทั้ง 3 ตัวที่มีการประกาศแจกมาในไลฟ์ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวจะเขียนเอาไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็สามารถก๊อปไปใช้งานกันได้เลยนะครับ โอเคครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดอัปเดตที่ได้มีการประกาศมาจากไลฟ์ฉลองครบรอบ 1.5 ปีนิเกะนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้จะขอเน้นไปที่การอัปเดตที่มีในเกมเป็นหลักก็แล้วกันนะแต่ความเป็นจริงแล้วรายในครั้งนี้จะมีการประกาศส่วนอื่นกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการประกาศผลโหวตตัวละครยอดนิยมทั้งเรื่องของตัวละครเหล่า NPC ตัวบอสเพลงแล้วก็กิจกรรมกันด้วยแล้วก็มีการประกาศผลการประกวดทั้งฝั่งของ global ฝั่งของไทยก็มีเช่นกันแล้วก็ของฝั่งญี่ปุ่นนั้นเรียกได้ว่าจัดเต็มกว่าทุกโซนกันเลยนะครับก็มีการประกาศจำหน่ายตัวกู๊ดจำหน่ายสินค้าต่างๆมีการพูดถึงตัวงานที่จะมีขึ้นในฝั่งของญี่ปุ่นด้วยมีการพูดคุยกับเซยูเหล่านักพากย์มีการเดินแบบคอสเพลย์เอยแล้วก็ยังมีการเล่นตัวอย่าง solo raid ในครั้งต่อไปอย่างตัวบอสอินดีวิเลียกันด้วยนะครับถ้าใครอยากดูตัวอย่างเนี่ยก็สามารถไปดูที่ไลฟ์ของฝั่งญี่ปุ่นกันได้เลยนะครับและนี่ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆที่ผมมาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีอัปเดตอะไรมาอีกเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปได้กับเหมือนเดิมก็สามารถรอติดตามได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน